โกศลเข้าใหม่มาแล้วครับผม คุณจะได้ไม้สวยไม้งามไม้เด่นก่อนใครเลยทีเดียว วันนี้มีอะไรบ้างครับผมนะเรามาดูกันครับ กับโกศลสวยๆแบบนี้ครับ คุณสามารถไปจัดสวนหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับ เหมือนต้นนี้ครับ หัวใจเศรษฐีครับ หัวใจเศรษฐีเป็นไม้ที่สวยงามมากครับผม นี่สวยๆแบบนี้ครับ ให้ไปในราคาเพียง สองร้อยหกสิบ บาท จัดส่งฟรีครับผมนะ สีแดงได้ใจจริงๆครับสำหรับหัวใจเศรษฐีครับผม ตามด้วยต้นนี้ครับ หัวใจทศกัณฐ์ครับ วันนี้สีสวยสีงามสีเด่นครับ สีทนได้นี่สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับนะ สีแดงครับแล้วยอดเดินดีแบบนี้ครับ สองร้อยหกสิบ บาทจัดส่งฟรีครับผม นี่ใครรับก็เอาไปได้เลยครับ หัวใจทศกัณฐ์ฮะ น้องฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะ นะสวยมากครับผมนะสำหรับหัวใจทศกัณฐ์ สองร้อยหกสิบ บาทจัดส่งฟรีครับ ต้นนี้ชื่อแก้วไพลินครับ แก้วไพลินนี่ใบเขาสวยมากครับ กัดสีแล้วนี่เป็นฟอร์มพุ่มสวยงามแบบนี้ครับผมนะสำหรับแก้วไพลินฮะ สีแดงตั้งแต่ขอบครับผมนะ กัดเข้าไปข้างในครับ ไม้ฟอร์มสวยๆครับผม นี่ฮะ ดูน้องนางสิครับ สวยซะขนาดนี้ครับ แก้วไพลินฮะ สองร้อยหกสิบ บาทจัดส่งฟรีครับ สวยๆเอาไปได้เลยครับผม ซับเพิ่มพูนครับ นี่ สวยมากนะ ซับเพิ่มพูนต้นนี้ครับ สีดีมากเลยครับผมนะสำหรับซับเพิ่มพูนฮะ สวยๆแบบนี้ครับผมนะ คุณจะได้ก่อนใครเลยทีเดียวครับ เอาไปจัดสวนจัดวางหน้าบ้านกันได้เลยครับสำหรับซับเพิ่มพูน สองร้อยหกสิบ บาทจัดส่งฟรีนี่ซับเพิ่มพูนฮะ สีสวยๆครับผม พุ่มใหญ่ๆต้นนี้เติมเงินครับ พุ่มสวยเลยทีเดียวครับสำหรับเติมเงินนะฮะ ดูสิครับผมนะน้องกำลังงามเลยทีเดียว ยอดเดินดีมากเลยครับ และเป็นพุ่มนะฮะ แล้วนี่ให้ดูข้างล่างครับที่โคนฮะ ไม้ต้นนี้ครับไม่ต่ำกว่าสามปีแล้วนะครับผมนะเป็นแม่พันธุ์ครับ วันนี้เอาออกมาอวดโฉมให้กับทุกท่านครับผม สองร้อยหกสิบ บาทจัดส่งฟรีครับ นี่เติมเงินนะฮะ ไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะ ยิ่งกัดสียิ่งแดงครับสำหรับเติมเงินนะฮะ สวยๆเอาไปได้เลยครับผม สองหกศูนย์ซับเฮ้ยเติมเงินนะฮะ ตามด้วยต้นนี้ครับผม ตวงเงินครับผมเมื่อกี้เติมเงินไปแล้วเรามาตวงเงินเข้าบ้านเข้าเรือนกันต่อเลยทีเดียวครับดูโคนน้องนางครับผมนะโคนใหญ่ครับผมนะน้องเป็นแม่พันธุ์ครับวันนี้ออกมาอวดโฉมครับรับรองทนและแข็งแรงครับแล้วเขาจะกัดสีเหลืองเอ้ยสีแดงนะครับผมนะแดงแดงครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับนี่ยอดเดินสวยงามเลยทีเดียวครับผมนี่ใครรับไปก็เอาไปได้เลยสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ใครมาถึงตอนนี้ครับผมนะจะได้ไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยไปเลยทีเดียวครับแดงสยามครับมาใหญ่มากฮะอลังการงานสร้างให้ไปในราคาเพียงสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีนี้แดงสยามฮะนะแล้วดูโคนครับผมนะนี่โคนใหญ่แบบนี้ครับเป็นฟอร์มพุ่มที่สวยงามคุณสามารถไปลงกระถางยี่สิบนิ้วได้เลยทีเดียวสำหรับแดงสยามครับนี่ใครสนใจต้นไหนครับผมนะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับสามารถแอดไลน์ได้เลยขอบคุณสำหรับการกดถูกใจเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับผมนะคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปเชยชมเลยทีเดียวครับนะลาไปกับแดงสยามแล้วครับวันนี้สวัสดีครับผม